วัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่อง
TCSW ครับ นี่ก็จะมาเล่าเรื่องผีประสบการณ์ของแต่ละคนในกลุ่มนี่แหละ
เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับ ว่าทุกคนแต่ละคนในนี้เคยเจอเรื่องราวแปลกๆหลอนๆอะไรกันมาบ้างนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
นี่ก็เริ่มจากผมเลยแล้วกันครับ เรื่องที่หนึ่ง ก็ไม่รู้มันจะน่ากลัวหรือเปล่านะ <laughs> มันอาจจะเฟกด้วยซ้ำ ก็เป็นเรื่องประมาณตอนผมอยู่ป.3 นี่แหละ ก็เป็นโรงเรียนของผมเนี่ยแหละในย่านนครปฐมครับ ก็เป็นโรงเรียนที่มีชั้น4นะ แต่ชั้น4ห้ามขึ้น ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร วันนั้นผมก็ ขึ้นไปชั้น4กับเพื่อนนี่แหละ เหมือนขึ้นไปจัดห้องสมุดให้ครูนี่แหละครับ ขึ้นไปก็ปกตินะ ตอนแรก พอหลังๆมาก็ เหมือนมีคน แอบมองมั่ง คนเขย่า ตู้หนังสือมั่ง ทีนี้ ผมก็ ทำอะไรไม่ถูก ก็ด้วยความเป็นเด็กนะครับ ก็วิ่งลงไปหาครู ครูก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก มันอาจจะเป็นแค่จิตปรุงแต่ง ผมก็อยากรู้จิตปรุงแต่งบ้านไหนเขย่าตู้หนังสือได้ ทีนี้ผมกับเพื่อนก็พอวันถัดไปใช่ไหมครับ ก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรจริงหรือเปล่า ทีนี้ก็แอบครูขึ้นไป ทั้งที่ครูห้ามนะครับ พอขึ้นไปชั้น4มันไม่มีใครอยู่ใช่ไหม มันก็จะเป็นฝุ่นเต็มไปหมด พอเดินขึ้นไปก็ผมก็ไปเห็น รอยเท้าของคนแบบ มันใหญ่เกินที่จะเป็นของคนนะครับ มัน
ประมาณไหน
ประมาณถ้าที่เป็นผีก็ประมาณผีเปรตนะครับ มันมี3นิ้วอ่ะ แล้วก็เป็นรอยตีนอย่างเงี้ยใหญ่ๆเลยครับ ก็ พอเจอผมก็วิ่ง <laughs> วิ่งเข้าห้องน้ำนะครับ ก็วิ่งกันไปหนีกับเพื่อน วิ่งเข้าไปซ่อนในห้องน้ำ พักหนึ่งก็มีเสียงคนเคาะประตู ตึ้ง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  ตอนแรกผมนึกว่าเป็นครู พอเปิดไปไม่เจอครับ ทีนี้ก็ชิบหายดิครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าขึ้นชั้น4อีก ตั้งแต่ป.3 ถึงป.5 ก็ไม่ขึ้นไปแตะอีกเลยครับ เรื่องผมก็อาจจะมีแค่เนี้ยมันผมเป็นคนไม่ค่อยเจอผีด้วยอ่ะ มันดูจะเฟกไปหน่อยอ่ะ เรื่องผมก็แค่นี้เลยครับ
มาเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งผมตอนเนี้ยผมกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียน แห่งหนึ่งในย่าน หนองแขม แล้วก็ ผมก็เรียนอยู่ที่นี่มา3 ปีแล้วผมก็พอเจอมาบ้างเรื่องผมเจอบ่อยด้วยในโรงเรียนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เล่าสักเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องตอนนั้นที่ ผมเรียนกันตอนนั้นอยู่ช่วงประมาณม.1 ม.2 นะประมาณนี้ เรียนที่ตึกเป็นตึกตึก มันคือตึก8มันเป็นตึกดนตรี
เรียน
ที่จะเป็นตึกดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากลที่แบ่งกัน แล้วก็เรื่องที่ผมเจอก็คือตอนนั้นเวลาช่วงเวลาประมาณ4 โมง5 โมงเนี่ยผมซ้อมซ้อมกันอยู่ แล้วก็เสร็จปุ๊บครูก็บอกว่าเออ เนี่ยเลิกซ้อมได้แล้วนะแล้วก็พากันกลับบ้านแต่เพื่อนผมมัน เป็นเพื่อนที่เรียนดนตรีเป็นที่เป็นแบบนักดนตรีไทยเป็นซ้อมดนตรีไทยอยู่ มันก็บอกว่าเออคุณลืมกระเป๋า ขอขึ้นไปหยิบกระเป๋าก่อนนะแล้วก็มันก็เอาผมไปด้วย ซึ่งห้องถ้าเป็นห้องอันเนี้ยอันนี้คือห้องดนตรีไทย แล้วก็ห้องดนตรีสากลที่อยู่ตรงข้ามกันแค่ออกมาก็ถึงกันแล้วก็คือมันอยู่ชั้นเดียวกันคือชั้นสี่ แล้วก็ เพื่อนผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวรออยู่หน้าห้องนะเดี๋ยวจะเข้าไปเอากระเป๋าข้างใน แล้วพอมันเข้าไปซึ่งปกติถ้าคนเอากระเป๋าน่าจะแบบเข้าไปแล้วประมาณไม่ถึงนาทีก็น่าจะออกมาแล้วนะ
อันนี้คือเข้าไปเอากระเป๋าเขาที่ไหนที่ห้องไหน
ที่ห้องดนตรีไทย
โอ้โห
ที่มีพวกระนาดมีชฎานางรำอะไรวางไว้
โอ้โห
มันเป็นห้องนาฏศิลป์ด้วยใช่แบบเขาเอาไปซ้อมกัน
ผมลุกแล้วท่าน
แล้วเสร็จปุ๊บ ขนลุก
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนผมว่าเออไม่น่าจะถึงนาทีนะน่าจะออกมาได้แล้วแล้วซึ่งแบบผมก็ไม่เห็นอะไรแบบ ไม่เห็นว่าเออเมื่อไหร่จะออกมาสักทีเสร็จปุ๊บผมก็จะชะเง้อหน้าไปมองนิดนึงเพราะมันเป็นประตูไม้มันปิดไว้มันก็แบบเปิดแง้มๆได้นิดนึงผมก็เปิดแง้มไปดูปรากฏว่าผมเห็นเพื่อนผมอะ นั่งพับเพียบแบบพับเพียบเรียบร้อยเลยนะอยู่ที่หน้าเศียรพ่อแก่อันนี้ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะครับคือตรงหน้าเศียรพ่อแก่เพื่อนแบบนั่งพับเพียบเรียบร้อยเลย เป็นเพื่อนผู้ชายนะแต่นั่งพับเพียบแบบท่าผู้หญิงเลยอะ แล้วก็แบบว่าอยู่ดีๆก็ ลุกขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาเหมือนท่าจะเตรียมรำอะแล้วก็แบบรำ รำ รำไปพักหนึ่งผมก็แบบเออไม่กล้าเข้าไปเรียกนะกลัวว่ามันแบบเผลอเผลอมันแบบมันทำอะไรผิดหรือเปล่ามันต้องทำอะไรแก้หรือเปล่าคิดว่ามีครูอยู่ตรงนั้นแบบมันรำผิดหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าครูเพิ่งบอกว่าให้เลิกซ้อมไป แต่มันก็แบบครูเขาก็แบบไม่ได้อยู่ห้องนี้แล้ว และเสร็จปุ๊บทีนี้เพื่อน คือเพื่อนก็รำอยู่อะผมคือตั้งแต่ประมาณเวลา5 โมงประมาณถึง5 โมงครึ่งอะผมรอมัน รำตอนแรกผมคิดว่ามันแก้อะไรผิดหรือเปล่ามันอยากจะให้ท่ามันดีขึ้นหรือเปล่าพอเสร็จปุ๊บ
ทับเทียนกันนะครับ
พอเสร็จปุ๊บ โอ้ยพวกเราแล้วขนลุกไปพอเสร็จปุ๊บประมาณ5 โมงครึ่งคือมันเสร็จแล้วนะมันไม่ได้เสร็จธรรมดาคือแบบพอมันยืนรำเสร็จมันจะมีจังหวะแบบหันมาแล้วมันก็แบบมองหน้าผมเว้ยมันมองหน้าผมซึ่งผมแบบ เหมือนรู้เลยว่าสายตานั่นอ่ะมันไม่ใช่สายตาของเพื่อนผมอ่ะคือแบบไม่ได้อะไรนะคือใครแบบมีเพื่อนก็น่าจะจำแบบนิสัยบุคลิกของเพื่อนได้ว่ามันเป็นยังไงแต่แบบคือสายตาที่ผมเห็นก็คือมันไม่ใช่สายตาของเพื่อนผมเลย แล้วแบบอยู่ๆมันก็แบบตอนที่มันรำเสร็จมันก็หันหน้าแล้วก็ นั่งพับเพียบแล้วก็ก้มกราบเศียรพ่อแก่แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็แบบเหมือนมันแบบทิ่มหัวแล้วก็หลับไปเลยผมก็แบบเออคงเสร็จแล้วแล้วผมก็เข้าไปเรียกมันว่าแบบเออเป็นไรไหมเป็นไรเป็นไรเปล่าเห็นแบบแก้ทารำท่าผิดเหรอมาแก้เหรอมันก็บอกรำอะไรไม่ได้รำเลยแค่เข้ามาเอากระเป๋าแล้วแบบมันแบบ มันนั่งอย่างนี้ได้ยังไงเงี้ยเพราะมันแบบตอนแรกมันจำได้แค่ว่ามันเดินเข้ามาเอากระเป๋าเสร็จปุ๊บเหมือนมีลมอะไรผ่านมาแล้วมันก็แบบ จำอะไรไม่ได้อีกเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องหลอนของผมนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่คิดว่าแบบ แต่ขออันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องเลยกันมันแบบชื่อเรื่องผีเด็กแว้น
อืม
มันอาจจะดูตลกแต่ความจริงมันไม่ตลกนะ คือต้องให้คนที่โดนก่อนคนแรกก็คือตากล้องกับทีมงานอีกคนนึงเล่าให้ตากล้องกับทีมงานอีกคนนึงเล่า
เห็นปะ
ก็ เส้นไหนนะที่เราโดนกัน
เส้นหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครตอนนู้นเลยนะตอนที่แบบ
เออ เออ
ยังไม่มีโควิดรอบสอง
ใช่
อืม
ตอนนั้นเราจะไปชะอำกันใช่ไหม
ใช่
แล้วแบบ
เราจะไปชะอำกัน
ตอนนั้นเราออกประมาณตี 3ใช่ไหม
ไม่เราออกตอน4 ทุ่ม
ไม่ใช่อันนั้น
อ๋อ
ไม่
เอ้ยถูกแล้วที่สามถูกแล้ว
ตีสาม
ไม่เราไม่ได้จะไปชะอำกันไม่ใช่เหรอเราจะ
ไป
อ๋อ
ไปไอ้
วัด
ผิดอัน
นี่ไปวัดกาหลงดอนไอ้ดอยหอยหลอด
อ๋อไปวัดหนึ่ง เออ เราออกประมาณตี 2ตี 3กันช่วงนั้น
ใช่ครับเวลาผีออกอยู่แล้วก็รู้เนาะ
ใช่
ใช่แล้วตอนนั้นไม่มีคนอยู่เลย
ใช่
ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
แล้วคือ
ได้ยินเสียง เสียงรถแต่ว่าปกติเนี่ยเราสองคนเนี่ย
ใช่ คือถ้าตอนแรกอ่ะยังไม่ได้ยินเสียงรถไอเจอเรื่องแปลกอย่างแรกก่อนเลยก็คือเวลาเราขับรถอยู่เราขับเรียงสามคันนะเราขับเรียงกันมาเรียงแถวแถวกันมาเลยคือเราไม่ได้ไปเบียดเลนไหนเลย
เรียงแถวตอนอะแถวตอน
แต่ว่ารู้สึกเหมือนรถใหญ่ที่ขับมา เหมือนไม่เห็นเราอยู่ในถนนเลย ก็คือแบบอยู่ๆรถใหญ่อยู่เลนขวาสุดเลยนะ คือแบบถนนมันโล่งทั้งๆที่ไม่มีอะไรแบบบังไว้เลยแล้วแบบอยู่ๆรถใหญ่ก็ตัดมาแบบเบี่ยงมาซ้ายแบบกระทันหันเลย เจออย่างเงี้ยประมาณ ถ้าเป็นรถไฟคือตลอดทางเลยเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ทั้งตลอดทางเลย
ก็คืออยู่ๆรถใหญ่ก็เบียดเข้ามาเลนที่เราอยู่ทั้งๆที่แบบเราก็ขับอยู่นะแต่เบียดมาใกล้เรามากอะถ้าเราไม่เบรกก็คือชนอะ นั่นแหละอันนี้คือเรื่องแปลกอย่างแรกก่อนเลยที่ก่อนที่จะเจอ
อืม
แล้วให้ทีมงานพูดต่อนะ
ถึงไหนแล้วนะ
ถึง ได้ยินต่อไปได้ยินเสียง
อ๋อ ใช่ ได้ยินเสียงตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบบว่าเพื่อนเราเองแบบว่า ขับตามหลังมาแต่ลืมไปว่าเราอะ อยู่คันหลังสุดเลยก็มองไปก็ไม่มีรถก็ไม่ได้อะไร ก็ไปเรื่อยๆก็ยังได้ยินเรื่อยๆได้ยินเสียงเหมือนแบบว่าคนแบบว่า จี้จี้ตูดรถอะเร่งเครื่องใส่เรื่อยๆจี้ไปเรื่อยๆจี้ไปเรื่อยตลอดทาง
ก็คือ อืม ถ้าคนอาจคิดว่าเป็นรถเครื่องรถแบบเครื่องรถเสียงเครื่องรถตัวเองคือมันไม่ใช่ feel แบบนั้นอ่ะ คือมันเป็น
อืม
feel เหมือนที่ได้ยินเหมือนแบบรถที่ขับผ่านไปอย่างนั้นอะแต่อันนี้ไม่ได้ขับผ่านคือขับจี้เลยอะ
จี้ตูดจี้ตูดมาเรื่อยๆเลย
แล้วก็ ได้ยินเป็นเสียงท่อรถ
อืม
เหมือน
ท่อรถพวกเด็กแว้นนะครับ
ใช่
ใช่เหมือนแบบท่อดังท่อดังๆอะ
ดัง
พอทีนี้เริ่มบอกคนขับแล้วว่าเออโดนอย่างนี้อย่างนี้ มันก็เปลี่ย
คนขับก็คือตากล้อง
นจากข้างหลังมาเป็นข้างๆข้างขวา แต่ตอนนั้นเราตีคู่กับอีกคันนึงเพื่อจะบอกว่าเจออย่างนี้นะแต่ว่าตีออกข้างซ้ายแต่ได้ยินออกข้างขวา
สลับไปสลับมา
ใช่คือได้ยินเสียงที่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรอยู่ข้างขวาแต่จริงๆแล้วรถอ่ะมันอยู่ข้างซ้ายเรา ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ เป็นอย่างนี้ตลอดทางเลยอะจนเข้าเส้น หนึ่ง ผ่านไป
พระรามสอง ที่พระรามสองสมุทรสาคร
อืม ก็ผ่านไปแล้วก็ ตอนแรกก็ยังไม่กล้าทำอะไรก็คือใจหนึ่งก็กลัว ใจหนึ่งก็แบบว่าไม่อะไร แต่คันหลังนี่สิพูดอะไรมั่ง
ข้างหลังก็คือพวกผมสองคน
ผมสองคน
คือขับพอรู้ปุ๊บคิดว่าแบบเพราะว่าเป็นแบบคนแบบออกจะห้าวๆนิดนึงไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่เลยแบบว่าพอแบบมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคือแบบก็พอเสร็จปุ๊บตอนแรกรถตากล้องกับทีมงาน ขับอยู่คันหลังสุดผมขับอยู่พวกผมสองคนขับอยู่ตรงกลางแล้วก็มีข้างหน้าสุด เสร็จปุ๊บผมก็ล่นมาเป็นอยู่ข้างหลังแทนตามหลังรถทีมงานแทนทีนี้เสร็จปุ๊บพวกผมสองคนก็ปากดีใส่เลยก็คือด่าผีเลย
ด่าสาปแช่งประมาณนั้น
ก็คือเหมือนด่าเป็นทั้งด่าทั้งสาปแช่งทั้งแบบขอให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดด่าเหมือนแบบว่าเป็นแบบ ด่าไปเรื่อยครับตามแบบคนปากดีอย่างนี้
ก็คือมันหลายรอบแล้วครับ
ก็คือมันหลายรอบอะถ้ามารอบนึงแบบมาขอส่วนบุญอย่างเงี้ยคือจะไม่ว่าอะไรเลยนะก็คือเหมือนแบบมาให้รู้เฉยๆว่าอยากต้องการส่วนบุญนะโอเคจบทำบุญให้เพราะผมกำลังจะไปวัดกันด้วย
อืม
ทีนี้ มันไม่ได้มารอบเดียวคือถ้าตลอดก่อนที่จะเข้าเส้นพระรามสองอ่ะคือมันตลอดทางเลยแล้วออกเส้นพระรามสองก็ยังได้ยินอยู่นะ คือแบบได้ยินตามติดมาเรื่อยๆเลยผมก็ตอนแรกอ่ะอยู่ตรงกลางก็เปลี่ยนมาแบบอยู่ข้างหลังตลอดทางเลยก็คือขับตามแล้วก็พูดตลอดด่าตลอดทางเลย
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะออกไป เดินทางกันนะครับก็เป็นในเส้นสมุทรสาครนี่แหละทุกคนเคยเจอเพื่อนตัวปลอมหรือเปล่าครับ แบบเป็นเพื่อนของเราแต่ว่าไม่ใช่เพื่อน เป็นเพื่อนของเราอีกคนหนึ่ง
ก็คือถ้าอธิบายไม่ถูกก็คือเหมือนแบบโคลนล่างอะ
มัน
ทั้งที่สมมติเราอยู่อย่างนี้ แล้วเพื่อนเราอยู่นี่แต่ที่เราเห็นอะเราไม่ได้เห็นเพื่อนตรงนี้ เราไปเห็นเพื่อนอยู่แบบข้างหน้าเราอย่างนี้ทั้งที่ทุกคนเห็นเพื่อนเราอยู่ข้างหลัง แต่เราเห็นเพื่อนอยู่ข้างหน้าแค่คนเดียว แต่ทุกคนเห็นเพื่อนเราอยู่ข้างหลังหมดเลย อันนี้คือที่ประมาณนี้ความหมายที่จะสื่อ เราต่อเลย
ตอนนั้นก็ไปวนใต้สะพานกันเพื่อนพวกทีมงานนี่ก็ร้องเพลงแหกปากโวยวายใต้สะพาน หลังจากสิ้นสุด มาร้องเพลงจบปุ๊บอยู่ดีๆผมก็งงว่าทำไมอยู่ดีเพื่อนผมเร่งเครื่องกันไปมันรีบอะไรกัน
ก็คือตอนนั้นเขาขับรถคนเดียวซึ่งผมซ้อนรถคนนั้นอยู่ ที่เขาบอกว่าเร่งเครื่องไว้ผมซ้อนอยู่อ่ะพี่เล่าต่อเลย
เร่งก็เร่งไปเลยครับทีนี้ผมก็รีบเร่งเครื่องตามเลยผมก็งงว่าเอ้าไหนบอกค่อยๆขี่กันไง ก็รีบตามไปเลยครับแล้วทีนี้เหมือน ไอ้เพื่อนตัวปลอมนั่นน่ะจะออกนอกเส้นทางครับมันเข้าไปในซอยมืดๆแบบมืดเลยครับแบบไม่มีไฟ แล้วตอนนั้นก็อยู่ดีๆก็มีหมาวิ่งมาขวางหน้ารถผมนะครับแบบวิ่งมารถผมวิ่งมาขวางเลยครับแล้วก็เห่าไม่ให้ผมไปแล้วทีนี้ อยู่ดีเพื่อนผมก็มาข้างหลังผมก็งงเอ้า
ก็คือ
ขี่เข้าไปในซอยแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมก็มาแล้วผมตอนแรกอ่ะผมงงคือที่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ อยู่ๆเขาก็เร่งเครื่องแบบเขาเราก็ขับกันอยู่มา40-50อยู่ๆเขาก็แบบเร่งเครื่องไปเลยอยู่ๆก็ไปเลย ผมก็งงว่าเอ้ย เขารีบไปไหนอ่ะแบบเราก็อยู่ตรงนี้กันสองคนสองคันใช่ไหมมีรถตากล้องแล้วก็ที่ผมนั่งแล้วก็อยู่กันสองคัน อยู่ๆก็แบบ เร่งเครื่องเนี่ยขับคนเดียวอยู่ๆก็เร่งเครื่องหายไปเลย แล้วก็พอผมผ่านไอ้ซอยมืดๆที่เขาบอกอะอยู่ๆผมก็เห็นเขาเรียกออกมาผมก็แล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาขับตีข้างกันอะถามว่าเออแบบเออพี่ไปไหนพี่จะเลี้ยวเข้าไปนั่นทำไมว่าผมอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วเขาก็บอกแล้วเดี๋ยวให้เขาเล่าเลยอันนี้
ผมก็บอกว่าเอ้าไหนบอกว่า อะไรวะเดี๋ยวเฮียหลอนละไหนบอกว่า เดี๋ยวผมขอนึกคำแป๊บนึงผมนึกไม่ออก ก็นั่นแหละครับก็แบบไหนบอกว่าจะเข้าไปในซอยทำไมผมก็บอกเอ้าแล้วไหนพวกมึงไปกันก่อนแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมอยู่ดีๆมาข้างหลังอ่ะ
ใช่คือผมถามว่าแบบเออพี่จะเข้าซอยทำไมแล้วเขาก็มาขับตีคู่เขาก็บอกว่าเขาเห็นผมคนที่ผมรถที่ผมนั่งนะแล้วก็คนขับอ่ะอยู่ๆก็เร่งเครื่องไปแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยมืดๆนั้น แต่พอเขาออกมาเขาก็เห็นผมอยู่ตรงถนน
ผมก็งงสิครับ
แล้วก็แต่เขาเห็นรถคันนั้นอ่ะเข้าซอยมืดๆไปแต่เขาออกมาเขาก็เห็นผมซึ่งไอ้ซอยมืดๆนั้นมันทะลุได้นะมันจะทะลุเป็นอีกเส้นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นในความคิดพี่แบงก์ก็คงแบบเออมันไม่น่าจะแบบ มันไม่น่าจะวนมาเร็วขนาดเนี้ยคือมันต้องเร็วแบบเร็วมากๆอ่ะ
อืม
ถึงจะแบบมาอยู่ตรงนี้ในจุดนั้นในตอนนั้นได้อ่ะคือพวกผมก็งงว่าเออพี่ตามใครไปยังไม่ได้เร่งเครื่องไปไหนเลยก็คือขับอย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่ตลอดก็ร้องเพลงกันไปเรื่อยๆเพราะไม่มันกลางคืนมันเหงาไง แล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆก็แบบเออเขารีบไปไหน แล้วเขาก็บอกเขาเห็นพวกผมรถผมเนี่ยอยู่ๆก็บิดเข้าซอยไป แบบบิดเร่งเครื่องไปเร็วๆเลยนะแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยไป
เรื่องก็มีแค่นี้นะครับแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นก็ตามที่เล่าเลยครับแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากทริปก็ยังไม่จบนะครับเหตุการณ์แปลกๆเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นก็หลังจากกลับมาทริปผมก็ได้ไปที่บ้านตากล้องแล้วก็ พ่อของตากล้องเนี่ยเป็นสัปเหร่อเก่า ก็อยู่ดีก็ทักกลุ่มพวกผมว่า ขอพูดคำหยาบนะครับว่าพวกมึงไปเล่นอะไรกันมา มีคนตามพวกมึงมา พวกผมก็งงว่าไปเล่นอะไรกันมาตอนแรกเขาก็ไม่ยอมบอกนะครับว่าใครตามมาตามใครมาอย่างเงี้ยผมก็ ตกลงกันว่าตอนเช้าเดี๋ยวจะไปใส่บาตรแล้วก็ทำสังฆทาน
แล้วเราก็ไปใส่บาตรกัน
แต่ไม่ได้ทำสังฆทานครับ
ใช่แต่เราใส่บาตรกันทุกคนเลยในกลุ่มมีห้าคนแต่มีตอนนี้มีคนหนึ่งไม่มาเราใส่บาตรกันทุกคนเลย
ครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเรื่องจะเงียบนะครับ แล้วพอได้ผ่านมาได้ประมาณถึง 2-3 อาทิตย์ไหม ถึงไหมถึงล้มเนี่ย
อื
ใช่เอ้ยไม่ประมาณเกือบประมาณเดือน
อืม
ประมาณเดือน
ใช่ครับประมาณเดือนกว่าๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ เป็นร้ายแรงที่สุดในชีวิตเลยดีกว่าของผมเนี่ย
ก็คือขาหักเลย
ใช่ครับขาฉีกแบบแหวกจนเห็นกระดูกเลยครับก็ ขี่รถมาด้วยความเร็วด้วยครับประมาณ80กว่าแล้วอยู่ดีๆรถ10ล้อเนี่ยก็ตัดหน้ามาเลยครับทีนี้ก็เบรกไม่ทันก็ปะทะเต็มๆ
ก็คือเหมือนว่ารถสิบล้อเนี่ยทุกคนก็เข้าใจนะว่ารถสิบล้อเนี่ยเวลาจะเข้าซอยแคบๆมันต้องตีวงกว้างใช่ไหมแล้วเนี่ยพี่ผมเขาขับมาอยู่เลนกลางบิดมา80แล้วทีนี้สิบล้อเหมือน ไม่เห็น คือถ้าสิบล้อเห็นเนี่ยสิบล้อมันจะยังไม่เลี้ยวใช่ไหมแต่เหมือนสิบล้อไม่เห็นอยู่ๆมันก็เลี้ยวตัดจากคือมันอยู่เลนขวาแล้วมันจะเลี้ยวตัดเข้าซอยมันจะได้ตรงเข้าไปเลยไง แล้วทีนี้อยู่ๆมันก็เลี้ยวตัดไปเลย พี่ผมก็แบบแบบ ทำไมมันแบบในตอนนั้นพี่คงคิดใช่ไหมว่าแบบเลี้ยวมาทำไมไม่ดูเลยอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เหมือนสิบล้อเหมือนไม่เห็นเลยเหมือนไม่เห็นว่ามีแบบคนขับรถมา แล้วแบบชนสิบล้อเต็มๆเลย
ชนตรงล้อหลังแล้วก็ตัวกระเด้งมาโดนดิสเบรกของรถตัวเองอะครับบาดขาแบบแหว่งมาหมดเลยครับ
ชนตรง ก็คือเหมือนเฉาะเข้าไปในขาเลยแล้วก็แหวกเห็นกระดูกข้างในเลย
หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมอีกหรือเปล่าเพราะว่าเดือนปีที่แล้ว กับปีเนี้ยที่ล้มอ่ะมันตรงเป็นวันเดียวกันแต่คนละเวลา
ก็คือปีที่แล้วในวันที่ล้มก็คือล้มตอนเย็น ล้มตอนเย็นและพอแล้วก็มาปีนี้วันเดียวกันเลยที่รถชน
ใช่ เดือนเดียวกันด้วย
เดือนเดียวกันวันเดียวกัน
แต่คนละเวลา
แต่แล้วก็แต่ครั้งนี้มันโดนตอนบ่ายประมาณเที่ยงบ่าย
รอบนี้ผมก็นอนโรงพยาบาลไปเลย3 เดือนเต็มๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้ดู
แต่ดูสภาพขา มัน น่าเกลียดนะขึ้นเรื่องไปดูแล้วกัน
แต่ จำได้ไหมที่ว่าอะไรวะที่บอกว่าเราไม่ได้ไปทำสังฆทานกันอะ อันนั้นแม่รู้ไหมว่าเราจะไปทำสังฆทานกัน
แม่ไหน
แม่แม่อะ
ไม่รู้
แล้วแม่
เมมกล้องนี้จะเต็ม
ก็ดันไปบนด้วยว่า ถ้าขอให้ขาหายเร็วแต่ไปถวายสังฆทาน
อืม
สุดท้ายเราก็ได้ไปถวายสังฆทาน
ใช่แล้วขาหายเร็วแบบปาฏิหาริย์มากเลยครับคือมันเป็นไปไม่ได้แบบเนื้อมันแหว่งออกมาแล้วเนื้อมันเน่าอะครับ
คือขาหัก3ท่อนอะ คือ2 เดือนเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเดินได้อะคือเดินกระเพกกระเพกอะ คือยังไงมันก็ต้องใช้ไม้ค้ำช่วยอะ แต่พี่ผมเนี่ย2 เดือนนอนโรงพยาบาลแล้วก็ออกมาจนถึงตอนนี้ประมาณเดือนกว่า
ก็เริ่ม
เดินได้แล้วเดินได้แบบเดินได้เลยอะแบบไม่ได้เดินป่อนะเดินกระเพกกระเพกแต่คือยันได้เดินได้ นะครับอยู่ๆก็แบบมันปาฏิหาริย์มากเลย
ก็คลิปของเราก็ประสบการณ์กลุ่มเราก็มีแค่นี้ครับ
ครับ
ถ้าอยาก ให้มี EP 2 ก็
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะแล้วก็ช่วยกดไลค์กด
มา
Subscribe สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ
EP 2 มีอดีตสัปเหร่อมาเล่าให้ฟังนะครับ
หลอนกว่านี้แน่นอนนะ
ที่ทักพวกเราว่าไปเล่นอะไรกันมา
ก็รู้อยู่นะว่าสัปเหร่อเป็นยังไง
ใช่ สัปเหร่ออยู่กับอะไรทำงานกับอะไรอยู่กับวัดตลอดอย่างนี้
ก็อย่า ลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ